OLIGHT i1R2 Pro ไฟฉายจิ๋วไฟฉายพวงกุญแจ ขนาดเล็กจิ๋วใช้ง่าย แสงแรง พัฒนาขึ้นมาเยอะสำหรับงานไฟฉายจิ๋วจากค่าย olight มาดูกันครับเขามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
เที่ยวกับคนรู้ใจ ไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday
สวัสดีครับ ตัวจิ๋วมาอีกแล้วนะครับ OLIGHT i วัน อาร์ ทู Pro ตัวนี้เขาเขียนว่า North คอนเซปต์ของรุ่นนี้เขาใช้ทิศนะ North จะเป็นสีเงินอย่างเงี้ย สี silver อย่างเงี้ย แต่สเปคอะไรเหมือนกันนะเขาเอาเรื่องของทิศมาเป็นกิมมิคในการผลิตของรุ่นนี้เขาเท่านั้นเอง ตัวนี้เป็นไฟฉาย keychain พวงกุญแจ ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อน ไม่ต้องมีอะไรยุ่งยากใช้งานง่าย i วัน อาร์ ทู Pro is the upgrade version นะ อัปเกรดมาจาก i วัน อาร์ ทู นั่นเอง ใช้ ซี เอส พี แอล อี ดี มี ที ไอ อาร์ กำลังส่องสว่างเนี่ย ห้า ลูเมนกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูเมน มี สอง ระดับ มีแบตเตอรี่ built-in หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ ลิเธียมไอออนแบตเตอรี่ เปิด high สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูเมน ได้ ยี่สิบสาม นาที ระยะส่องถึงก็คือ สี่สิบแปด เมตร ถ้าเปิด low ห้า ลูเมน runtime สิบสอง ชั่วโมง ระยะส่องถึง สิบ เมตร ขนาดความยาวของเขาเนี่ย ห้าสิบเอ็ดจุดสาม มม diameter ของหัว ความโตของหัวไฟฉาย สิบหกจุดสอง มม น้ำหนัก ยี่สิบสอง กรัมเท่านั้นเอง เดี๋ยวมาดูตัวจริง unbox กันนะครับ ตัวนี้เป็น น็อตงานสวยมาก แกะมาดูนะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟฉายแบบบิดหัวนะ ไม่มีสวิตช์ ไม่มีลูกเล่นอะไร ในกล่องนี้ก็จะมีสาย ยู เอส บี Type C สั้นๆมาให้คุณภาพดีอย่างดีเลยนะ มี cap กันออกไซด์มาให้แบบนี้ คู่มือตามสไตล์ของ olight เป็น multi language มีภาษาไทยด้วยนะฮะ แต่ด้วยความที่เนื้อหาเขาไม่ได้มีอะไรมากก็เลยมีสั้นๆแค่นี้เอง ตัวนี้กันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ แปด เลยนะ เห็นเล็กๆแบบนี้ไม่ธรรมดานะครับ Impact Resistant หนึ่งจุดห้า เมตร แสงที่ High เขาเนี่ยนะครับ เปิดมาที่แรกใน หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูเมน แล้วการ drop เขาเนี่ยจะค่อยๆ drop ลงมาช้าๆ แบบนี้จนเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้จนหมดเลย drop เต็มที่ก็ไม่เกิน เก้าสิบ ลูเมนนะ ลงไปไม่ต่ำกว่านั้นนะ แล้ว drop เนี่ยไม่ได้ drop แบบทิ้งดิ่งนะ ค่อยๆ gradual ค่อยๆ ลดลงมาเรื่อยๆ แบบนี้ก็ทำให้สายตาเราค่อยๆ ปรับไปทันเนาะ วิธีการชาร์จเปิดตรงนี้นะฮะน้องหมุนหัวออกมา แล้วก็จะเด้งตรงนี้จะมี O-ring มีสารหล่อลื่นเคลือบมาเรียบร้อยเลย แล้วก็จะเห็นเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C ตรงนี้ กระแสชาร์จไม่สูงมากนะ กระแสชาร์จประมาณร้อยกว่าๆมิลลิแอมป์เพราะว่าแบตเตอรี่ภายในเขาไม่ได้จุเยอะแยะมากมายอะไรนะ แบตเตอรี่ภายในเขา หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์นั่นเอง ชาร์จกระแสสูงไม่ได้ ใช้พวก power bank พวกอะไรก็ได้ ด้านนี้จะมี serial number ติดอยู่ด้วยนะครับ ชาร์จเต็มแล้วก็ดึงออกมา ดึงมาแล้วก็ปิดได้เลยนะ อ่าทีนี้มาดูฟังก์ชันการใช้งานเขาก็ไม่มีอะไรมาก ตัวนี้ก็เป็นไฟฉายแบบพวงกุญแจนะ แต่ว่าเขาไม่ได้ให้ keyring มานะ มีแต่ห่วงเล็กๆตัวนี้มาให้จะไปใส่คู่กับมีดพับกับกุญแจรถกับ อะไรก็แล้วแต่ท่านสะดวกเลยเนี่ย ถ้าเทียบกับกุญแจรถแล้วก็สั้นกว่ากุญแจ <laughs> สั้นมากๆ ตรงหัวนี่มี ที ไอ อาร์ Total Internal Reflection บิดเข้ามาจังหวะแรกจะติดที่ low ที่ low เนี่ยห้าลูเมน ถ้าบิดไปอีกจนสุด อันนี้จะกลายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูเมน ที ไอ อาร์ เขาเนี่ยจัดให้มี spot มีลำแสงเหมือนไฟฉายโตๆด้วยเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ไกลอะไรมากอะสี่สิบแปด เมตรเนี่ยตามสเปค แต่ว่าก็ถือว่าได้เยอะแล้วครับสำหรับไฟฉายจิ๋วขนาดนี้นะ แล้วก็ลองเปิดทิ้งไว้นานๆ ก็ไม่ไม่ได้ร้อนไม่ได้อะไรนะ มีแค่นี้เองนะครับ มี low high คลายออกมาปิด ปิดไป low high สุด คลายออกมาก็ low แล้วก็ปิด ก็คือยังไงก็ต้องผ่าน low ก่อนนะ ไม่ว่าจะเปิดจะปิด ตอนเปิดเนี่ยก็ต้องผ่านผ่าน low ไปก่อน แล้วก็อย่างนี้ ติดนะครับ ก็เข้าใจง่ายๆ และถ้าเผื่อเราใช้อยู่เป็นประจำใช้อยู่บ่อยๆเนี่ยเราไขไว้ตำแหน่งเกือบๆจะติด แต่ให้มันดับอยู่นะ แล้วเราแตะนิดเดียวมันก็เนี่ยไม่ต้องหมุนก็ได้ แค่กดลงไป แค่นี้เขาก็ติดที่ low แล้ว แต่ว่าถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปทำแบบนี้ไว้เผื่อเรานั่งพิงนั่งทับอะไรเนี่ยมันจะติดเองตลอดอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวจะถ่านหมดซะก่อนนะครับ ก็ runtime เขาก็ได้นานอยู่นะ ถ้าเผื่อ low เนี่ยได้ตั้ง สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยกว่าจะเข้านอนสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยนะ เวลาไปแคมป์หรือว่าไปพักแรมนะ ตามโรงแรมตามรีสอร์ทอะไรพวกนี้ กว่าจะนอน สามสี่ ทุ่มเปิด low ทิ้งไว้เนี่ย สิบสอง ชั่วโมงเช้ามายังติดอยู่เลยอ่ะ ก็คือถ้าไม่ชอบความมืดสนิทก็เปิดทิ้งไว้นะ เป็นเพื่อน หรือว่าใช้เดินเข้าห้องน้ำใช้ไปไหนต่อไหนสองทางระยะใกล้ๆเนี่ย low ห้าลูเมนนี่ก็มองเห็นแล้วนะ ใช้ได้สบาย high เนี่ยสว่างนะ เดี๋ยวผมไปลองแสงให้ดูนะครับ เห็นเล็กๆแบบนี้ไม่ธรรมดา แสงเขาได้ประมาณไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ มาทดสอบแสงจาก OLIGHT i วัน อาร์ ทู Pro กันนะครับ มี สอง ระดับเท่านั้นเอง เริ่มต้นที่ ห้า ลูเมน ห้า ลูเมนในระยะประมาณสัก ห้า เมตร ห้า ลูเมนที่ ห้า เมตร มองไปที่พื้น ก็จะเห็นว่า เอ่อมองเห็นนะฮะ พอมองเห็นพอหาของหากุญแจหาอะไรที่มันตกตามพื้น ต่อมาดู high กันเลยดีกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูเมน ไปคนละเรื่องเลยนะ อันนี้ ดูนะฮะ มี spot ตรงกลางซะด้วยนะ เขาใช้ ที ไอ อาร์ แล้วก็ spill นี่จัดมาได้สวยงามเลยนะฮะ ลองดูที่ไกลออกไปหน่อยนะ ประมาณ สิบ กว่าเมตรนะฮะ ตอนนี้ สิบ สิบสอง เมตรได้ที่ตรงม้าหินสีขาวๆนั่นนะฮะ ที่กำแพง อ่ะ ลองดูนะครับ ลองดูบนต้นไม้นี่เนี่ยครับ ต้นไม้นี่ก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรได้ ต้นไม้ต้นมะขามใหญ่มาก ลองสาดแสงไกลออกไปเรื่อยๆนะครับ ก็ สามสิบ เมตร ยี่สิบ กว่าเมตรเนี่ยยังใช้ได้อยู่นะ ที่จุดแสงตกเนี่ยประมาณ ยี่สิบ เมตร เฟดไฟออกนะฮะ ที่กอกล้วยเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า เมตร olight i วัน อาร์ ทู Pro ครับ เป็นไงครับสำหรับแสงจากเจ้าจิ๋ว i วัน อาร์ ทู Pro ผมก็มีคำว่า Pro พ่วงท้ายมาจริงๆ ทำได้สุดยอดเลย สำหรับไฟฉายไซส์นี้ราคานี้ทำได้ขนาดนี้เนี่ยต้องถือว่า แจ๋วแล้วนะ สุดยอดแล้วนะ แสงที่ได้เนี่ย ในโหมด High เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเกินคาดไว้เยอะมากเลยนะครับ
เขามีสีให้เลือกเยอะมาก อันนี้เป็นเว็บของ olight store dot co dot th เป็น store ในประเทศไทย สีเขาจะมีคอนเซปต์หนึ่งก็เป็นทิศต่างๆนะ อย่างเช่นตัวสีเทาไทเทเนียมเนี่ยเป็นทิศตะวันตก สีแดงเป็นทิศใต้ สีทองนะเป็นทิศตะวันออก ตัวที่เรารีวิวกันเนี่ยเป็นสีสีเงิน สีเงินด้านๆนะนะ ก็จะเป็นทิศเหนือ สีเขียวเป็น center เขามีเวอร์ชัน Canadian Flag นะธงแคนาดา Tricolor สามสี บางอันก็ของหมดไปแล้ว อย่างถ้าสีดำเนี่ยเป็น plain เลย นึกอะไรไม่ออกสีนี้แหละ คลาสสิกสุดๆ ราคาถูกกว่าสีอื่นด้วยนะครับ เจ็ดร้อย บาทตระกูลทิศเนี่ยจะเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ ทั้งนั้นเลยนะ บางครั้งบางโอกาสเขาก็เป็นเอามาเป็นของพรีเมียม เป็นของขายคู่กับ รุ่นอื่นสำหรับคนที่สนใจ หรือว่าถ้าไม่ต้องการจะรอเป็นของแถมเป็นของขายควบกับตัวอื่นก็จัดไปเลยนะครับ เจ็ดร้อย กว่าบาท เจ็ดร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ใช้ได้เลย ไปเพิ่มในตะกร้าสินค้าของ olight store dot co dot th ได้เลย อันนี้ครับคือสิ่งที่เขา นำเสนอเป็น Key Feature เขานะฮะ ก็ใช้เป็น เป็น keychain keyring ได้ห้อยพวงกุญแจและขนาดพอดีพอดีเลย แล้วก็สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูเมน ฟังก์ชันในการใช้งานไม่มีอะไรซับซ้อนง่ายๆ ตามนั้นเลย หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูเมนนี่ก็ตามที่รีวิวให้ดูนะ คือสว่างเหลือๆเลย ใช้ประโยชน์ได้ด้วย น่าสะสมด้วย แล้วก็เก็บไว้ในโอกาสสำคัญที่ต้องการนำไปเป็นของขวัญของฝากให้ใครนึกอะไรไม่ออก การให้ไฟฉายเนี่ยถือว่าเป็น วัตถุมงคล เป็นเป็นของที่เป็นมีความหมายเป็นมงคล <laughs> ไม่ใช่วัตถุมงคล ความหมายเป็นมงคลอย่างหนึ่งนะ การให้แสงสว่าง โดยเฉพาะ olight เนี่ยออกมากี่รุ่นกี่รุ่นเขาพร้อมที่จะเป็นของพรีเมียมแนวแนวของฝากของขวัญอย่างเงี้ยเสมอเลย
เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รอซื้อพ่วงในช่วงโปรโมชั่นกับอย่างอื่น ก็ยิ่งถูกกว่านี้เข้าไปอีก หรือ ไม่รอไม่คิดไม่คิดคิดว่าจะไม่ซื้ออะไรอย่างหรือคิดว่าจะไม่ได้ซื้ออะไรอย่างอื่นก็จัดไปเลยครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ ใช้โค้ด YouDD เข้าไปลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ เข้าไป ก็จะยิ่งถูกเข้าไปใหญ่เลย สีสีเนี่ย North East West South เนี่ยสีสีราคาเดียวกันหมด แล้วก็มีสีเขียว center อีกอันหนึ่งสีเขียวที่เป็น center นี่ก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ เหมือนกัน ลายธรรมดานะ ลายที่เป็นสีน้ำเงิน สี blue ธรรมดาเนี่ยจะถูกกว่านี้อีก เหลือ เจ็ดร้อย บาทเองนะฮะ หรือสีดำ plain ธรรมดาเนี่ย เจ็ดร้อย บาทนะครับ ลายธงชาติฝรั่งเศส ลายธงชาติแคนาดาอะไรเขาก็มีให้เลือกนะ ก็ลองไปเลือกดูใน olight store dot co dot th นะครับ ที่น่าสนใจหลายอย่างเลย